แม่ทำอะไรอ่ะ ก็กำลังค้นห้องหนูอยู่นะสิลูก ทำไมแม่ต้องทำแบบนี้ด้วย แล้วทำไมแม่จะทำไม่ได้ เพราะสิ่งที่แม่ทำมันกำลังลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของหนูอยู่นะสิ หรือว่าที่หนูไม่อยากให้แม่ค้นห้อง เพราะมีอะไรปิดบังแม่อยู่ หนูไม่มีอะไรปิดบังแม่ทั้งนั้น ถ้าไม่มีอะไรแม่ก็ต้องค้นห้องหนูได้สิ งั้นถ้าแม่อยากทำอะไรก็ตามใจเถอะ รองเท้าคู่นี้ทำไมแม่ไม่เคยเห็นเลย หนูแอบไปซื้อมาตอนไหนเนี่ย ตอนที่แม่ไม่รู้ค่ะ แล้วนี่คือลิปสติกของหนูเหรอเนี่ย ทำไมหนูถึงใช้สีแดงแจ๋แบบนี้ล่ะลูก ถ้าทาออกไปนอกบ้านคนอื่นเขาคงหาว่าหนูแก่แดด ผ่านไปว่าพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนอีก ก็แล้วแต่คนอื่นเขาเถอะค่ะแม่ หนูไม่เห็นแคร์เลย มิ้ลกี้ นี่ใครสั่งใครสอนให้หนูซื้อเสื้อผ้าแบบนี้มาใส่เนี่ย หนูเป็นผู้หญิงนะ ควรแต่งตัวให้เรียบร้อย ไม่ใช่นุ่งน้อยห่มน้อยแบบนี้ แต่แม่คะ นี่มันสมัยไหนแล้ว ใครเขาจะแต่งตัวเชยๆกัน ตายแล้วฉันจะเป็นลม ลูกสาวของฉันเป็นเอามากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ดีนะที่ฉันมาค้นห้องลูกถึงเจอของอะไรแบบนี้เนี่ย มิ้ลกี้ลูก อะไรคะแม่ แม่จะเอาของพวกนี้ไปทิ้งให้หมด ไม่นะคะแม่ มันเป็นของที่หนูเก็บเงินซื้อมาเองนะ แต่ของพวกนี้มันไร้สาระเก็บไว้ทำไม ถ้าเป็นหนังสือเรียนยังพอว่าไปอย่าง ต่อไปแม่จะมาค้นห้องหนูทุกวัน แล้วอย่าให้แม่รู้นะว่าซื้อของอะไรแบบนี้มาอีก แม่นะแม่ใจคอจะไม่ให้หนูมีพื้นที่ส่วนตัวเลยหรือไง แม่ค้นห้องหนูอีกแล้วเหรอเนี่ย ก็แม่บอกแล้วไงว่าแม่จะมาค้นห้องหนูทุกวัน เอ๊ะ นั่นกระเป๋าของหนูนี่ แม่ยังไม่ทันได้ค้นเลย ไหนมาให้แม่ดูซิว่ามันมีอะไร โหแม่แม่ก็เกินไป นั่นมันของส่วนตัวหนูนะ อะไรที่เป็นของลูกก็ถือว่าเป็นของแม่ ไหน แม่ขอดูซิว่าข้างในมีอะไร มิ้ลกี้ นี่มันหนังสือนิยายนี่ หนูอ่านหนังสือแบบนี้ไม่ได้นะลูก ทำไมคะแม่ ก็มันจะเสียการเรียนนะสิ หนูต้องอ่านหนังสือเรียนเท่านั้น เข้าใจไหม ดีนะที่แม่ค้นเจอ แม่จะเผาหนังสือนิยายเล่มนี้ทิ้งซะ ฮึแม่นะแม่ เป็นอะไรลูก ก็แม่นะสิพ่อชอบค้นห้องของหนู แล้วก็ค้นกระเป๋าหนูด้วย แม่ก็ชอบค้นกระเป๋าพ่อเหมือนกัน เงินในกระเป๋าไม่เหลือเลย แล้วหนูจะทำยังไงดีคะพ่อ หนูรู้สึกไม่เป็นส่วนตัวเลย เดี๋ยวพ่อจะลองคุยกับแม่ให้นะลูก นี่แม่ อะไรพ่อ ยังค้นห้องลูกไม่เสร็จอีกเหรอ พ่อว่าสิ่งที่แม่ทำอ่ะมันมากเกินไปนะ พ่อรู้ไหมว่าสังคมเดี๋ยวนี้มันน่ากลัวแค่ไหน ที่แม่ทำทุกอย่างก็เพราะเป็นห่วงลูก อยากให้ลูกอยู่ในกรอบ การที่แม่ค้นห้องลูกแบบนี้ถ้าได้เจออะไรที่ไม่สมควรที่จะมีในวัยเขา แม่จะได้ตักเตือนทัน แต่ทุกคนเขาก็อยากมีอิสระนะแม่ ลองคิดดูสิ ถ้าพ่อแอบค้นกระเป๋าแม่ เช็คโทรศัพท์ของแม่ทุกวัน แม่จะรู้สึกยังไง แม่ก็คงไม่ชอบชีวิตที่ถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม ก็จริงของพ่อนะ แต่แม่ก็ยังเป็นห่วงลูกอยู่ดี แต่พวกเราไม่ใช่กล้องวงจรปิดนะแม่ จะให้ไปติดตามชีวิตลูกทุกฝีก้าวมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเราดูแลลูกอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็พอ ตักเตือนบ้างแบบไม่ได้ไปก้าวก่ายชีวิตของเขา ให้เขาได้มีพื้นที่เติบโตในแบบของตัวเองเถอะจ้ะพ่อแม่จะทำตามที่พ่อแนะนำมิ้ลกี้ ต่อไปแม่จะไม่ค้นห้องหนูอีกแล้วนะลูก จริงเหรอคะแม่ จริงจ้ะแม่เชื่อใจหนูนะ ขอบคุณนะคะที่เชื่อใจหนู หนูจะไม่ทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังค่ะ